หลังจากที่เราออกทริปมาเลเซียกลับมาแล้ว เราก็จะมาตรวจเช็คสภาพรถของเราหน่อยนะครับ ซึ่งตอนนี้ไมเลจของเจ้าส้มนี่ก็ เยอะแสนกว่าโลแล้วครับ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่า มันต้องเปลี่ยนนะครับ มันเป็นตัวเล็กๆข้างใน เขาเรียกว่าตัวดันโซ่แคมครับ อายุของตัวดันโซ่แคมของผมเนี่ย ผมเคยทำคลิปไว้แล้วว่า อยู่ที่ประมาณ 5-6 หมื่นกิโลนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยของเจ้าส้มเนี่ย มันก็ได้ระยะเวลาแล้วครับ ตอนนี้ เจ้าตัวดันโซ่ตัวนี้ใช้มา 50,000 กว่ากิโลแล้วครับ เดี๋ยวผมจะ มาแสดงวิธีการเปลี่ยนตัวดันโซ่ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องเริ่มจากการถอดพักเท้าก่อนนะครับ ก็น็อต2ตัวเท่านั้นไม่มีอะไร แล้วก็ถอดท่อออกมา เจ้าตัวดันโซ่แคมเนี่ยก็จะอยู่ในฝาแคมตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราทำการถอดท่อก่อนนะครับ ท่อก็แล้วแต่ว่าของใครใช้น็อตอะไรนะครับ เบอร์ของผมนี่ TBR ก็จะเป็น 1/2 ครับ แต่ก่อนที่ทุกคนจะถอดท่อนะครับ อย่าลืมถอดสายไฟ เซ็นเซอร์ O2 ก่อนนะ เปิดฝาข้างออกมา ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวพอถอดท่อมาแล้วติดสายไฟแล้วมันดึงออกลำบาก ยิ่งทำงานคนเดียวด้วยนี่ยิ่งสายไฟพันอีลุงตุงนังเลยนะครับ น็อตคอท่อนะครับเป็น 1/2 เหมือนกันด้านในนะครับ ใช้ก๊อกแก๊กถอดออกมา เนี่ยอยู่ในนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพ หลังจากใช้งานมายาวนาน ก็เรียกว่า กว่าจะถอดท่อเนี่ยต้องมี 50,000 กิโลได้ แล้วดูน็อตนะครับ นี่คือน็อตคอท่อ นี่สูบหลังนะดูสนิมขึ้น คู่นี้ข้างหน้า แล้วก็ตัวหน้าเนี่ยน็อตคายด้วย ไปทริปนี้นะมาเลเซียน็อตคายทุกตัวเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีทุนทรัพย์หน่อยก็สามารถเปลี่ยนประเก็นได้นะครับ ไหนๆก็รื้อออกมาแล้ว เดี๋ยวเราทำการถอดฝาแคมตัวนี้นะครับน็อตพวกนี้นี่ กี่ตัวเนี่ยก่อนที่เราจะถอดเราก็ต้องหา พลาสติกมาลองถาดน้ำมันเครื่องมาลองหน่อยครับไม่งั้นเละเทะแน่นอนเลยครับ เรามาดูกันข้างในนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ครับมันก็จะหกเห็นไหมครับถ้าเรามีถุงพลาสติกรองมันก็ไม่เลอะเละเทะ ของผมเป็น ปั๊ม S&S นะครับแล้วก็คัมเพจ S&S เพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมใส่ stage 2ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นรถปีเก่าปี 19 ปี 20 อ่ะผมก็ยังแนะนำให้เปลี่ยนเป็นปั๊มน้ำมันเครื่องของแต่งนะเพราะว่าเจ้าตัวแรกๆเนี่ยของ Harley เนี่ยผมมองดูแล้วว่า เวอร์ชั่นแรกมันปั๊มน้ำมันได้ไม่ค่อยดี นะครับตัวดันโซ่คือตัวนี้ครับ น็อตของผมนี่คือเปลี่ยนไปแล้วนะเพราะว่าน็อตของเขานี่อ่อนแอมากแล้วบวกกับ ช่วงเมื่อก่อนเนี่ย ผมถอดเข้าถอดออกบ่อยเพราะว่าผมเปลี่ยนแคมทุกเดือนถ้าใครได้ติดตามผมก็จะรู้ว่าผมสร้างแคม รถ stage 2นะมาก่อนเดี๋ยวเรามาถอดกันต่อเลยครับ ครับออกมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูสภาพกัน สภาพยังดีอยู่เลยนะครับ ขนาดตัวนี้ผมใช้มา 50,000 กว่าโลแล้วนะไม่น่าเชื่อนะ ซึ่งตัวดันโซ่แคมตัวแรกของผมเนี่ย มันเรียกว่ากินล่องลึกเลยทีเดียว เพื่อนเห็นไหมครับมันจะมีร่องอยู่ เดี๋ยวผมให้มันดูชัดๆนะ เห็นไหมครับมันจะมีร่องอยู่ เห็นไหม ถ้าเกิดว่ามันกินร่องเข้าไปลึกมากเนี่ย เราก็สมควรเปลี่ยนมันได้แล้ว แต่อันนี้ผมมองดูแล้วว่า มันยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าตัวดันโซ่แคมของ เจ้าเครื่อง M8 เนี่ยดีทีเดียวเลย เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูความแตกต่างระหว่างตัวดันโซ่แต่งกับตัวดันโซ่เดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวดันโซ่แต่งของ S&S นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นราคาแล้วก็น่าตกใจนิดนึงครับ 4,500 บาท ส่วนเจ้าตัวนี้ข้างๆก็เป็นตัวดันโซ่เดิม ระบบการดันจะไม่เหมือนกัน ตัวนี้จะมีขาข้างเดียวเห็นไหมครับ ดันฝั่งเดียว แต่ของเจ้า S&S เนี่ยจะดันพร้อมกัน ก็ถ้าถามผมเลยนะ เอาจากใจผมก็ยังไม่ได้เห็นประโยชน์อะไรของมันมากมายกับเจ้าตัวดันโซ่เจ้า S&S นี่นะ เพราะว่าผมก็เคยใส่ stage 2 ขี่เร็ว และก็ไม่เห็นว่ามันจะเกิดปัญหาใดๆนะครับ กับการที่ใส่อัพ stage 2 ไปแล้วใช้ตัวดันโซ่เดิม ถ้าทุกคนได้เห็นของผมเนี่ยจะเป็น ปั๊มแต่ง S&S ซึ่งเมื่อก่อนผมใช้เป็นแคมเฟือง ก็เลยไม่มีตัวดันโซ่ตัวนี้ ในชุดตัว full set มาให้นะครับ หลังจากที่ผมเอาแคมเฟืองมันออกเนี่ย ก็ไปเอาตัวดันโซ่ของเดิมมาใส่แหละ ตัวดันโซ่ของเดิมเนี่ยมันก็หมดอายุไปนานแล้ว ตอนนั้นเปลี่ยนที่ไมล์อยู่ประมาณ 90,000 กิโล แล้วก็เอาตัวเนี้ยที่เพิ่งถอดมาเนี่ยใส่เข้าไปใหม่ ตัวนี้ใช้มา ตอนนี้ไมล์ของผมอยู่ที่ 144,000 กิโลเมตรนะครับ เป็นระยะเวลา 4 ปีครึ่ง เจ้าตัวดันโซ่ของเดิมรถเนี่ยของศูนย์เนี่ย ถือว่าใช้งานได้ยาวนานพอสมควรเลยนะครับ ตัวหนึ่งราคาค่างวดเขาเนี่ย ก็จะอยู่ที่ 2,000 กว่าบาท เพื่อนๆสมควรคิดว่าเราควรเปลี่ยนดีไหมล่ะ เนี่ย มันหลุดออกมาขนาดเราเลือกมาขนาดนี้แล้ว แต่ผมมองแล้วมันก็เป็นรอยน้อยมากๆเลยนะ ก็เอาเป็นว่า ยังไม่เปลี่ยนก็ได้ ก็ฝากความรู้เล็กๆน้อยๆไว้กับทุกคนนะครับว่าวิธีเปลี่ยนตัวดันโซ่เนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิด แล้วถ้าเกิดว่าใครจะออกทริปยาวๆ เห็นว่ารถเราเนี่ย ไมล์กิโลมันเยอะแล้ว ถ้ากลัวนะผมว่าเปลี่ยนไปเลยดีกว่าถ้าไปพัง ที่ไกลๆหรือว่าไปขี่ต่างประเทศเนี่ยกินข้าวลิงนี่ลำบากนะครับเพราะอะไหล่พวกนี้ผมว่าไม่น่าจะหาได้แล้วเวลาการรื้อเราต้องถอดพักเท้าถอดท่อยิ่งเป็นท่อ2ออก2นี่รื้อกันยกใหญ่ครับรื้อยาวมันจะทำให้เราเสียเวลาในการขี่รถเที่ยวนะถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากแชร์ไปให้กับผู้อื่นได้เห็นด้วยนะครับถ้าสนใจคลิปแบบนี้อีกก็กดติดตามไว้นะครับว่าคลิปหน้าผมจะมารื้ออะไรให้ดูครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ